สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่อู่ช่างวิทย์นะครับ นี่มันกระบะอะไร น่าจะเป็น big M นะครับเนี่ย สงสัยจะต่อดัมแน่เลย น่าจะต่อดัมนะครับ โอ้หัว JCM เท่มากเลยพี่น้อง สีเหลือง อ่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในครับ แตนแตนแตน โอ้ ลูกพี่อยู่คนเดียวครับ ช่างทิน หายดีหรอบ่
เป็นหยังบ่ได้เป็นหยัง
เอานอนโรงพยาบาลเนาะ ฮะ
บ่ได้บอก
สร้างมิตรบอกเป็นหยัง
ปวดท้อง
เอามันเป็นหยัง
จาก
บ่หมอว่าใจสัน
ลำไส้อักเสบ
อ๋อให้น้ำเกลือซื้อ
ทุกอย่าง
โอ้ต่อดำครับ ใบหวยบ่ ซื้อเด้อพี่น้องงวดนี้ โอ้เครื่องไหม้บ่นี่
ห่างแล้ว
ฮะ
ห่างแล้ว
อีลีนะ
เออ
นี่เบนมันออกแสงบางทียางแห้งเลย มันออกไฟเลยไหน มาที่ทวงอยู่ เสร็จเลยสางทินหลักฐานนี่ถ่ายเป็นหลักฐานแล้ว ฐานมั้ง พอติดเลยบ่กดเนาะ
มันไม่แล้ว
เสร็จหลักฐานเลย
มาแล้ว
บ่เลี้ยวซ้ำดำกันนี่ โอ้สางทินนี่ อ้าวสางอ่างขึ้นนานมากเลยมั้ยนี่
สี
ฮะ
สี
บ่ โอ้สุดยอดเลยครับช่างวิทย์ อันนี้ดึงกันเวลาเราเชื่อมแล้วเหล็กมันดึงนะ สุดยอดเลยครับช่างวิทย์ big M แมนบอนี่ big M เนาะ ฮะ ซื้อมาหลายปันไหนเข้ามา
โอ้
ฮะ
ให้เหรอ
ลักหมื่นเลยเนาะ คันนี้กำลังซื้อมาทะเบียนมีบ่นี่
มีมั้ย
โอ้ งามอยู่เด้เนาะ
นึกเลย
บ่
ประมาณเท่าไหร่วะ
อ๋อ ภายในใช้ได้นะครับเอ้าคือมีวัดบูดน้ำเทอร์โบบ่
บัว
อันนี้อย่างความร้อนโอเคความร้อน แมนบ่ น่าสิแมน โอ้ยังแจ่มเลยเนาะ หาซื้อสิบ่มาไว้ใส่ ไอ้นี้ อ้าว คือว่าเทอร์โบ ตัว
เออเขาบอกอ่ะ
โอ้ แน่นอนแท้
ยังขึ้นดีไง
ฮะ
อัพมวนมัน
บ่ แรงเลยบ่
เออเขามาไงเก็บ
โอ้ สภาพงามแห้งไหม โอ้ไม่ได้ถามลูกพี่ว่าซื้อมาจากหมื่น โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง Nissan big m นี่แหละครับที่ช่างวิทย์ขึ้นไปซื้อเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว เห็นว่าจะเอามาต่อดัมให้ลูกค้ามีลูกค้าสั่งนะครับ ตอนนี้เขาใส่กระบะเดิมหรือว่าพับเล็กจังสัน
พักไหม
อ๋อพับแมงสันเลย กระบะเดิมเลยเขาขายบ่
ได้มา เราท้าย กองเลย
งามบ่
มีคนขอซื้อเลย
บ่พี่เศร้าไปใส่ขั้นอยู่บ้านไหมใส่ดัดสันไหม
เออเขาก็เสื้อไปใส่กันเลย
อ๋อ
ท้ายกองเรา
บ่
ถาม
อู้คันซี่นี่ดามให้เรียบร้อยเลยเนาะ ดามบนล่างนะครับ แจ่มเลย สั่งทิ้นดามเองบ่
ดังเองไม่วัน
เฮ็ดหยังไหนเฮ็ดหยังเครื่องเขานั่น
นอนมัน
ฮะ
หมดวิจัยเลย
หรือวิจัยบ่
นี่ใครไปเลย
เสียบปลั๊กก่อน
เป็นยัง
เสียบแล้วก็ถอดตี
บ้า
<laughs> เอ้าทานคือเป็นจังซี่
มันแตกแต่เมื่อวาน หมด
อ๋อแม่นเลยสันเมื่อกี้บ่นี่
สอง
อ๋อทานถอดออกเมื่อกี้บ่ อ๋อทานเป็นกระทานเลยเมื่อกี้ไฟมันเนี่ยไฟมันออกมานี่ยังแห้งเลยเด้ พี่กำลังมาสีทวงเองเอ้าเขาคือหยุดเครื่องว่ะ
หยุดเองครับ
<laughs> ช่างถิ่นบรรลัยยนต์ แม่นบ่ โอ้เอาเลยเสียบเลยไปเอาทานใหม่บกมาใส่ <laughs> โอ้เดี๋ยวรอชมคันนี้ครับต่อดัมเสร็จ จะแจ่มแค่ไหน งามเนาะสังทินเนาะ
งาม
สุดยอดเลยไหมมักเครื่องแห้งไหม ติดใจเครื่องมากนะครับ รถประมูลบ่
บอก ซื้อมาจากเจ้าของเลย
บ่ ภาษีเต็ม ภาษีเต็ม
สภาพอย่างนี้
สภาพดีอยู่ครับ
ต้องคอยยังพุ่มหมดแล้ว
แจ่ม บ่
สีรุดหมดแล้ว
นี่ข้างในสภาพนี่แจ่มเลยเลยบอ big M คันซี่มันใหญ่มันใส่ดี สุดยอดนะครับ เนี่ย ประตูยังไม่ตกเลย โอ้แจ่ม เอเย็นมั้งนี่
ไอ้มีแต่น้ำยาเมื่อก่อน
อ๋อ สุดยอด รอชมรอชม เอาโทรบอกลูกพี่ พังแล้วครับผม
เบิกใหม่
เบิกมา <laughs> ออกมาก็น่าจะเป็นทรงนั้นนะครับ ช่างทิน ถังน้ำมันก็ต้องย้ายนะ ย้าย <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เอาหมอลำ
กุหลาบแดง กำลัง อ่าน กำลังบานที่อาย ส่อง
โอ้ มีหมอลำส่งถ่ายนะ
โอ๊ยตุ้มตำลมหาปูนี่
<laughs> ได้
เดี๋ยวขับมานี่
ครับครับ โอเค
ผมไม่
บ๊ายบายครับ
ลมเนี่ย